สรุป The Psychology of Money เมื่อเงินไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันคือเรื่องของคนที่เต็มไปด้วยอารมณ์ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเปิดโลกการเงินในมุมที่คุณอาจไม่เคยคิดถึง กับหนังสือที่พลิกโฉมวงการการเงินและการลงทุนไปตลอดกาลอย่าง The Psychology of Money Timeless Lesson on Wealth, Greed and Happiness หรือในชื่อไทยคือ จิตวิทยาว่าด้วยเงิน โดย Morgan Housel ครับ ลองจินตนาการดูนะครับ ว่าถ้ามีกูรูด้านการลงทุนที่ไม่ได้มองแค่ตัวเลขในงบการเงิน แต่เข้าใจลึกซึ้งถึงพฤติกรรมมนุษย์ที่อยู่เบื้องหลังการตัดสินใจเรื่องเงินเงินทองทอง มาบอกเคล็ดลับว่าทำไมบางคนถึงรวยได้ง่าย ๆ ทั้งที่ไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมาย และทำไมบางคนถึงติดกับดักการเงินอยู่ร่ำไป เหมือนกับคุณกำลังมีนักจิตวิทยาการเงินส่วนตัว ที่จะช่วยให้คุณเข้าใจตัวเอง และเข้าใจเงินได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น จิตวิทยาว่าด้วยเงินจะทำให้คุณอยากจะทบทวนความสัมพันธ์ของคุณกับเงิน และเป็นคนใหม่ที่จัดการการเงินได้อย่างชาญฉลาดและมีความสุขยิ่งขึ้นครับ ทำไมคนฉลาดฉลาดถึงเจ๊งเรื่องเงิน ส่วนบางคนรวยได้แบบงงๆ Morgan Housel เริ่มต้นด้วยการชวนเรามาตั้งคำถามที่น่าสนใจว่าทำไมคนที่มี ไอ คิว สูงๆ หรือคนที่เรียนเก่งๆ ถึงไม่ได้เป็นคนที่รวยที่สุดเสมอไป และทำไมบางคนที่มีความรู้ทางการเงินไม่มาก กลับสามารถสร้างฐานะได้ เขาชี้ให้เห็นว่าเรื่องของเงินไม่ใช่แค่เรื่องของคณิตศาสตร์ หรือสูตรสำเร็จที่ตายตัว แต่มันคือเรื่องของพฤติกรรม และจิตวิทยาที่ซับซ้อนและซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ เรามักจะถูกสอนให้คิดว่า ถ้าอยากรวยต้องรู้เยอะ ต้องฉลาด ต้องคำนวณเก่ง แต่เฮาเซลบอกว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นแค่ส่วนเล็กๆ เท่านั้น สิ่งที่สำคัญกว่าคือวิธีคิด วิธีตัดสินใจ และอารมณ์ที่เราใช้จัดการกับเงิน เหมือนกับการที่เราเรียนทฤษฎีการขับรถมาอย่างดีแล้ว แต่ถ้าถึงเวลาขับจริง ถ้าเราขับรถแบบหัวร้อน หรือใจร้อนก็มีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้เสมอ บางทีเราก็รู้สึกเหนื่อยกับการวิ่งตามตัวเลข อยากรวยเร็วๆ อยากประสบความสำเร็จด้านการเงินเหมือนคนอื่น แต่สุดท้ายก็ติดกับดักการลงทุนที่ผิดพลาด หรือใช้เงินเกินตัวจนกลายเป็นหนี้เป็นสิน นั่นเพราะเราอาจจะยังไม่เข้าใจเกมของเงินอย่างถ่องแท้ และปล่อยให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลนั่นเอง ยี่สิบ บทเรียนอมตะที่เงินสอนเรา เข้าใจคนเข้าใจเงิน หนังสือเล่มนี้ถูกแบ่งออกเป็น ยี่สิบ บทเรียนสั้นๆ ที่อัดแน่นด้วยข้อคิดและมุมมองที่เฉียบคม เกี่ยวกับจิตวิทยาของเงิน เฮาเซลนำเสนอเรื่องราวผ่านมุมมองที่หลากหลาย ทั้งประวัติศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ พฤติกรรม และเรื่องเล่าส่วนตัว เพื่อให้เราเห็นภาพว่าทำไมการตัดสินใจเรื่องเงินของเราถึงมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องเสมอ ผมขอยกตัวอย่างบางส่วนของบทเรียนที่สำคัญสำคัญมาให้ฟังนะครับ ไม่มีใครบ้า หรือ no one's crazy การตัดสินใจเรื่องเงินของแต่ละคนนั้นขึ้นอยู่กับประสบการณ์และบริบทชีวิตที่แตกต่างกัน ดังนั้นอย่าเพิ่งด่วนตัดสินว่าใครโง่หรือบ้าในเรื่องเงิน เพราะทุกคนต่างมีเหตุผลของตัวเอง ความโชคดีและความเสี่ยง หรือ luck and risk ความสำเร็จทางการเงินไม่ได้มาจากความสามารถเพียงอย่างเดียว แต่มีเรื่องของโชคและความเสี่ยงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย จงถ่อมตัวเมื่อประสบความสำเร็จ และยอมรับความเสี่ยงที่ควบคุมไม่ได้เมื่อล้มเหลว พอแล้วหรือ enough การรู้จักพอคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการลงทุนและการใช้ชีวิต การวิ่งไล่ตามสิ่งที่มากพออาจจะทำให้เราเสี่ยงกับการสูญเสียทุกอย่าง เหมือนกับคนที่พยายามจะกินไม่หยุด สุดท้ายก็จุก การทบต้น หรือ compounding พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก คือการทบต้น ไม่ใช่แค่เรื่องของเงิน แต่รวมถึงนิสัยดีๆ และความรู้ด้วย จงอดทนและทำอย่างสม่ำเสมอ แล้วผลลัพธ์ที่เหลือเชื่อจะตามมา เหมือนกับก้อนหิมะที่ยิ่งกลิ้งก็ยิ่งใหญ่ขึ้น การได้รับความร่ำรวยกับคงความมั่งคั่ง หรือ getting wealthy versus staying wealthy การสร้างความมั่งคั่งว่ายากแล้ว การรักษามันไว้ยากกว่า การรักษาความมั่งคั่งต้องอาศัยการเอาตัวรอด การระมัดระวัง และการป้องกันความเสี่ยง การควบคุมเวลาของคุณ หรือ controlling your time ความมั่งคั่งที่แท้จริงคือการมีอิสระในการควบคุมเวลาของตัวเอง สามารถทำในสิ่งที่เราอยากทำกับคนที่เรารักได้ ไม่ใช่แค่มีเงินเยอะๆ แต่ต้องทำงานหนักตลอดเวลา ราคาของความผันผวน หรือ the price of volatility การลงทุนมีความผันผวนเสมอ จงมองความผันผวนเป็นราคาที่ต้องจ่ายเพื่อผลตอบแทนที่ดีในระยะยาว ไม่ใช่เป็นบทลงโทษ ออมไปเลยไม่ต้องมีเป้าหมาย หรือ save money การออมเงินโดยไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน อาจจะเป็นการออมที่ดีที่สุด เพราะมันเป็นการสร้างความยืดหยุ่นให้กับชีวิต ช่วยให้เราพร้อมรับมือกับสิ่งที่ไม่คาดฝันได้เสมอ บางคนอาจจะคิดว่าถ้ามีเงินเยอะๆ แล้วจะมีความสุข แต่เฮาเซลจะมาบอกว่าเงินซื้อความสุขได้นะ แต่มันไม่ได้ซื้อความพอใจได้ บางทีคนที่มีเงินน้อยกว่า กลับมีความสุขมากกว่าคนที่รวยล้นฟ้าก็ได้ครับ ความมั่งคั่งที่แท้จริงคืออิสระที่เราสร้างเอง แก่นแท้ของจิตวิทยาว่าด้วยเงินคือการที่ Morgan Housel ต้องการให้เราเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับเงิน จากแค่ตัวเลขหรือเครื่องมือ ไปสู่การเข้าใจว่ามันคือเรื่องของมนุษย์ที่เต็มไปด้วยอารมณ์ ความเชื่อและพฤติกรรม การเข้าใจจิตวิทยาเหล่านี้ จะช่วยให้เราตัดสินใจเรื่องเงินได้อย่างชาญฉลาด และนำไปสู่ชีวิตที่มีความสุขและมั่งคั่งอย่างแท้จริง และประโยคเด็ดจากหนังสือที่ผมอยากจะยกมาให้ทุกคนได้ฟัง ซึ่งเป็นประโยคที่สรุปแก่นของปรัชญาการเงินในเล่มนี้ได้ดีที่สุดคือ Doing well with money has little to do with how smart you are and a lot to do with how you behave. การทำเงินได้ดีไม่ค่อยเกี่ยวกับว่าคุณฉลาดแค่ไหน แต่เกี่ยวกับการกระทำของคุณเป็นอย่างมาก ประโยคนี้มันตีแสกหน้าความเชื่อเดิมๆของเราเลยนะครับ มันบอกว่าความสำเร็จทางการเงินไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ไอ คิว หรือความรู้อย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับ อี คิว และวินัยในการบริหารจัดการอารมณ์และพฤติกรรมของตัวเราเองต่างหาก การมีวินัย การอดทน การรู้จักพอ การเข้าใจความเสี่ยง นี่แหละคือกุญแจสำคัญสู่ความมั่งคั่งที่แท้จริง ท้ายที่สุดแล้ว Morgan Housel ไม่ได้ให้สูตรลับในการรวยเร็ว แต่เขาให้หลักคิดที่จะช่วยให้คุณสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเงิน เข้าใจนาทีจะพรอมมัน teach tro c r o m a n ref evelyn ถ้าคุณเป็นคนที่อยากจะเข้าใจเรื่องเงินในมุมที่ลึกซึ้งขึ้น อยากจะตัดสินใจเรื่องการเงินได้อย่างชาญฉลาด ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ หรือมีเงินมากน้อยแค่ไหน และอยากจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและอิสระทางการเงิน จิตวิทยาว่าด้วยเงิน คือหนังสือที่คุณไม่ควรพลาดครับ รับรองว่าคุณจะได้รับทั้งความรู้ แรงบันดาลใจ และอาจจะทำให้คุณอยากจะทบทวนแผนการเงินของตัวเองทันทีที่อ่านจบเลยทีเดียวครับ นี่เป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวของแนวคิดทั้งหมดในหนังสือเท่านั้นนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องราวที่น่าสนใจ หลายมุมมองที่ชวนให้คิด และหลายบทเรียนที่จะช่วยให้คุณมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเงิน และใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากขึ้นที่รอให้คุณไปค้นพบด้วยตัวเอง ถ้าคุณชอบเรื่องราวแนวนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ